อันเดรส อิเนสตาเขาจะสวมยูนิฟอร์มหมายเลข 8 อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ การมาของอันเดรส อิเนสตาเนี่ยมันทำให้ ฮิโรทากะ มิตะ ต้องเปลี่ยนเบอร์เสื้อใหม่นะครับแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ย กฎระเบียบการแข่งขันเจลีกยังไม่ถูก เขียนเข้าไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการที่สามารถเปลี่ยนเบอร์เสื้อระหว่างฤดูกาลได้มันทำให้วางระเบียบขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลานั้นเลยนะครับฮิโรทากะ มิตะยอมสละเสื้อหมายเลข 8 ของตัวเองที่ใส่ไป 15 นัดในฤดูกาลนั้นเนี่ยให้กับอันเดรส อิเนสตาผู้ที่มีทรงอิทธิพลในเรื่องของฟุตบอลนะครับในเรื่องของฝีเท้าในเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ย ซึ่งเขาก็ยินยอมต่อแต่โดยดีนะครับ สวัสดีครับพบกันกับรายการดินแดนบอลไทยนะครับ Land of Thai Football โดยผมแดน มนต์ชัย ศุขโขนะครับเรื่องราวของฟุตบอลไทยเนี่ยมันมีหลากหลายประเด็นสามารถหยิบยกมาพูดคุยกันได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจนะครับนักเตะต่างชาติหลายคนที่เข้ามาค้าแข้งในเมืองไทยเนี่ยมีหลายคนที่แฟนฟุตบอลไทยจดจำนะครับทั้งในแง่ของฝีเท้าหรือว่าในแง่ของสิ่งที่เขานำพามาสู่ลีกอาชีพของเมืองไทยและยกระดับวงการฟุตบอลไทยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของนักเตะสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC นะครับซึ่งก่อนเปิดฤดูกาลไทยลีก 1 ฤดูกาล 2025-26 เนี่ยเขาไปคว้าตัวฮิโรทากะ มิตะนะครับนักเตะญี่ปุ่นวัย 34 ปีซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูโปรไฟล์แล้วเนี่ยนักเตะรายนี้คือนักเตะชั้นนำของเจลีกนะครับ แม้ว่าจะวัย 34 ปีซึ่งก็ไม่คาดว่านักเตะรายนี้จะโยกมาเล่นให้กับนครราชสีมามาสด้า FC นะครับนี่เป็นดีลใหญ่ที่น่าสนใจมากๆขณะเดียวกันสื่อญี่ปุ่นเองยังได้พูดถึงเรื่องราวของเขาอย่างมากมายนะครับมาติดตามเรื่องราวของเขากันได้ใน EP นี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับซึ่งช้างเองให้การสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลระดับเยาวชนฟุตบอลลีกของไทยฟุตบอลทีมชาติรวมไปถึงการพัฒนาในด้านต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องของกิจกรรมในแฟนเพจของช้างเวิลด์ได้นะครับมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอย่างมากมายและมีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นครับ ฮิโรทากะ มิตะเนี่ยเป็นนักเตะที่เติบโตในเมืองเซตะงายะโตเกียวภูมิภาคคันโตนะครับปัจจุบันในวัย 34 ปีเส้นทางการต่อสู้ฟุตบอลของเขาเนี่ยเขามีความโดดเด่นในเรื่องของคุณลักษณะฝีเท้าในแนวความคิดในเรื่องของไอเดียการเล่นนะครับจุดสำคัญในการที่เปลี่ยนตัวตนเขาจริงๆเนี่ยคือพ่อของโยชิโนริมูโตะนะครับ นักเตะของวิสเซลโกเบในปัจจุบันและอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมูโตะเคยค้าแข้งให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไปเห็นฟอร์มของฮิโรทากะมิตะนะครับตั้งแต่สมัยยังเด็กอยู่นะครับจึงชักชวนมาเข้าร่วมชมรมฟุตบอลบัดดี้เอสซีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยพัฒนาฝีเท้าก้าวสู่ทีมเยาวชนของ FC โตเกียว FC โตเกียวคือทีมที่มีรากฐานเยาวชนแข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับการได้เข้าร่วมกับทีมเยาวชนของ FC โตเกียวในเวลานั้นเนี่ยกุนซืออย่างคุรามาตะฮิซาโอะนะครับ ได้ปรับตำแหน่งการเล่นของฮิโรทากะมิตะจากการเล่นริมเส้นเนี่ยขยับลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับและเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวตัดเกมนะครับซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงที่เขาอยู่ในทีมเยาวชนของ FC โตเกียวเขาชื่นชอบฝีเท้าของนักเตะต่างชาติชาวปารากวัยนะครับซึ่งมีเป็นดีกรีทีมชาติและตอนนั้นเล่นให้กับ FC โตเกียวอย่างซานติอาโก กราเบียล ซาลซาโด กอนซาเลสนะครับทุกวันเขาจะต้องไปนั่งดูนักเตะรายนี้เนี่ยลงทำการฝึกซ้อมและจำบางสิ่งบางอย่างเพื่อนำมาใช้กับตัวเขาเองเพื่อนำมาปรับปรุงในการเล่นของเขาเองพูดง่ายๆคือเรื่องของแรงบันดาลใจหรือว่า inspiration นั่นเองนะครับช่วงของการแข่งขัน U18 Japan Cup Youth Championship 2008 เนี่ยเขาลงเล่น ให้กับสโมสร FC โตเกียวในระดับเยาวชนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วยิงไป3ประตูแบบ3เกมติดเลยตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศจนถึงรอบชิงเลิศพร้อมกับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์นั้นไปครองด้วยครับหลังจากจบระดับมัธยมศึกษาเนี่ยนักฟุตบอลญี่ปุ่นทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าวิธีการเลือกฟุตบอลอาชีพหรือว่าจะเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมันคือทางสองแพร่งที่จะต้องเลือกนะครับฮิโรทากะมิตะเนี่ยจะมีเส้นเรื่องคล้ายๆกับคาโอรุมิโตมะนะครับมิโตมะเองก็เลือกที่จะเรียนระดับมหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่ก่อนนะครับใช้เวลาตรงนั้นให้เต็มที่ก่อนแม้ว่าในช่วงของเยาวชนกับคาวาซากิฟรอนตาเล่มิโตมะเองก็ฉายแววได้อย่างโดดเด่นจนสามารถขึ้นชุดใหญ่ได้แต่เขาเลือกมหาวิทยาลัยก่อนครับมิตะเช่นเดียวกันนะครับ เลือกเข้าเรียนที่มหาลัยเมอิจินะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย โจฟุกุเองอยากได้ ฮิโรทากะมิตะไปร่วมทีมนะครับเพื่อลงทำการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของญี่ปุ่นกับ FC โตเกียวนะครับแต่เขาปฏิเสธโอกาสในครั้งนั้นนะครับเลือกเรียนในระดับมหาลัยที่เมอิจิซึ่งเพื่อนร่วมรุ่นของเขามีทั้งเรียวตะอิวาบูจินะครับฮิโรโตะฮาตาโอะยูกิยามามุระยูกิ ยามาซากินะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยฝีเท้าโดดเด่นทั้งนั้นเลยนะครับ ในช่วงของการศึกษาชั้นปีที่1ในมหาลัยเนี่ยฮิโรทากะมิตะเนี่ยสามารถผลักดันตัวเองขึ้นไปเป็นแกนหลักของทีมได้นะครับ ขึ้นไปเป็นแกนหลัก ชนิดที่ว่าเขาสามารถสวมเสื้อหมายเลข10ของทีมได้เสื้อหมายเลข10ของทีมคือเสื้อที่ทรงพลังของแต่ละทีมอยู่แล้วนะครับใครที่ใส่เสื้อหมายเลข10ได้คุณต้องมีความพร้อมในเรื่องของฝีเท้าคุณต้องมี character การเล่นที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆในทีมไม่ว่าจะรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่นะครับจากผลงานอันยอดเยี่ยมในระดับมหาวิทยาลัยกับเมจินะครับ ฮิโรทากะ มิตะเนี่ยลงทำการแข่งขันรายการมหาลัยชิงแชมป์แห่งชาติของญี่ปุ่นในปี 2011 เขาโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับจนได้รับรางวัลกองกลางยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองนะครับ ให้หลังในปี 2012 ฮิโรทากะ มิตะเนี่ยถูกจับลงทะเบียนเป็นผู้เล่นพิเศษระดับมหาลัยให้กับสโมสร FC โตเกียวนะครับ แต่ห้วงเวลานั้นเนี่ยมีสโมสรอย่างจูบิโลอิวาตะยื่นข้อเสนอมาที่จะคว้าเขาไปร่วมทีมแต่ที่สุดแล้วเนี่ยเขาเลือกที่จะเล่นให้กับ FC โตเกียวเพราะว่าเป็นสโมสรที่เขาเติบโตมาตั้งแต่ระดับเยาวชนนั่นเองแหละครับปี 2013 ฮิโรทากะ มิตะ ได้ลงเล่นฟุตบอลเจลีกอย่างเป็นทางการนะครับลันโก้โปโปวิชเองให้นิยามความสามารถของเขาว่าเขามีจุดแข็งในเรื่องของการสัมผัสบอลแรกดีมากนะครับและมีการจ่ายบอลที่แม่นยำสูงไอเดียการเล่นเหล่านี้มันเกิดมาจากความมุ่งมั่นของเขาตั้งแต่วัยเด็กและมันเป็นเหมือน DNA ที่ชัดเจนของฮิโรทากะ มิตะมาตั้งแต่เวลานั้นแล้วนะครับ เราอาจจะจำลองภาพการที่เขาลงเล่นในไทยลีกลีกสูงสุดของไทยณปัจจุบันเนี่ยจากเกมแรกที่พบกับชลบุรีเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นซึ่งแฟนบอลหลายคนเนี่ยแม้ว่าจะเห็นเกมแรกของเขาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเนี่ยต่างชื่นชมไปตามๆกันว่าฝีเท้าของเขามันมาจากเจลีกที่เป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงจริงๆนะครับแต่ว่าการอยู่ FC โตเกียวซึ่งเป็นทีมใหญ่ของเจลีกเนี่ยการแข่งขันมันเริ่มเข้มข้นมากขึ้นหลังจากจบมหาวิทยาลัยเนี่ยเรื่องของฟุตบอลอาชีพฮิโรทากะ มิตะเองอยากจะโฟกัสมันอย่างเต็มที่นะครับการโฟกัสตรงนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยการต่อสู้เลยครับเพราะว่าในทีมในตำแหน่งเดียวกันใน FC โตเกียวเนี่ยมีผู้เล่นชั้นดีมากมาย ฮิโรทากะ มิตะถูกปล่อยยืมครับ ปล่อยยืมไปให้กับสโมสรเวลกาตะเซนได การไปเริ่มต้นใหม่ในฐานะนักเตะยืมตัวเขากลับทำผลงานได้ดีนะครับเมื่อได้รับโอกาสลงสนามทำการแข่งขันในปี 2016 นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้โดดเด่นคือความเฉิดฉายในการเล่นนะครับการยิงประตูเขาเป็นคนที่ยิงประตูมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทีมรวมไปถึงการแย่งสกัดบอลจากคู่แข่งก็อยู่ในอันดับ 2 เช่นเดียวกันนะครับความโดดเด่นในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ฮิโรทากะ มิตะได้รับสัญญาถาวรจากเวลกาตะเซนไดในปี 2017 นะครับแล้วก็ลงเล่นเจลีก 1 ครบ 100 นัดซึ่งใช้เวลาไม่นานมากหลังจากจบระดับมหาลัยแล้วมาเดินสายของฟุตบอลอาชีพลีกสูงสุดของญี่ปุ่นแล้วครับปี 2018 ดูเหมือนว่าฟ้าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับเส้นทางของฮิโรทากะ มิตะบนลีกอาชีพของญี่ปุ่นเริ่มชัดเจนมากขึ้นทีมที่ยื่นออปชั่นยื่นข้อเสนอให้กับฮิโรทากะ มิตะก็คือมหาเศรษฐีเจลีกอย่างวิเซลโกเบนะครับทีมเงินถุงเงินถังที่มีผู้เล่นอย่างอันเดส อิเนสตา ลูคัส โพดอสกี้นะครับหรือแม้กระทั่งปีนั้นเนี่ยธีราทรบุญมาทันก็ย้ายไปร่วมทีมวิเซลโกเบเช่นเดียวกันครับในปีที่ฮิโรทากะ มิตะโยกมาร่วมทีมนะครับเขากลายเป็นคู่ partner กับธีราทรบุญมาทันในวิเซลโกเบครับในช่วงของการออกสตาร์ทฤดูกาล 2018 เนี่ยอันเดส อิเนสตายังไม่อยู่ในทีมนะครับช่วงนั้นก็จะมีลูคัส โพดอสกี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าพอผ่าน ครึ่งทางของฤดูกาลไป สโมสรวิสเซลโกเบตัดสินใจคว้าตัวอันเดส อิเนสตานะครับตำนานนักเตะทีมชาติสเปนและตำนานสโมสรบาร์เซโลนาย้ายมาร่วมทีมนะครับภาพจำของแฟนบอลทั่วไปภาพจำของแฟนบอลทั่วโลกอันเดส อิเนสตาเขาจะสวมยูนิฟอร์มหมายเลข 8 อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ การมาของอันเดส อิเนสตาเนี่ยมันทำให้ ฮิโรทากะ มิตะ ต้องเปลี่ยนเบอร์เสื้อใหม่นะครับแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ย กฎระเบียบการแข่งขันเจลีกยังไม่ถูก เขียนเข้าไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการที่สามารถเปลี่ยนเบอร์เสื้อระหว่างฤดูกาลได้มันทำให้วางระเบียบขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลานั้นเลยนะครับฮิโรทากะ มิตะยอมสละเสื้อหมายเลข 8 ของตัวเองที่ใส่ไป 15 นัดในฤดูกาลนั้นเนี่ยให้กับอันเดส อิเนสตาผู้ที่มีทรงอิทธิพลในเรื่องของฟุตบอลนะครับในเรื่องของฝีเท้าในเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ย ซึ่งเขาก็ยินยอมต่อแต่โดยดีนะครับแต่ว่าการต่อสู้ของเขาเนี่ยมันกลายเป็นว่าการต่อสู้มาทีละ step step เลยนะครับ15 เกมในยูนิฟอร์มหมายเลข 8 ของวิสเซลโกเบมันคือภาพจำที่ทำให้เขาเกิดขึ้นในหัวใจของเขาและในครั้งนั้นเองเขาได้จัดงานปาร์ตี้เล็กๆกับบรรดาแฟนคลับของเขาด้วยการทำเสื้อมิตะ 8 นะครับหรือว่ามิตะ 8 นั่นเองนะครับมอบให้กับแฟนบอลที่มาร่วมงาน 60 คนพร้อมลายเซ็นของเขาซึ่งกลายเป็นภาพจำที่มันเกิดขึ้นนะครับให้หลังอีกหนึ่งฤดูกาลเดียวนะครับในช่วงปี 2019 วิสเซลโกเบคือทีมใหญ่ กราฟการใช้เงินของโกเบเริ่มที่จะใช้จ่ายมากขึ้นนะครับนักเตะที่ย้ายมาร่วมทีมวิสเซลโกเบ คือดาวิดบิยานะครับอีกหนึ่งดาวเตะชั้นนำของโลกนะครับ ซึ่งฮิโรทากะ มิตะหลบทางให้กับอันเดส อิเนสตาในการสวมยูนิฟอร์มหมายเลข 8 แล้วมาใส่หมายเลข 7 มาเจอดาวิดบิยาอีกครั้งหนึ่งเขาก็หลบให้กับบิยาอีกครั้งหนึ่งครับ ด้วยการหันไปสวมเสื้อหมายเลข 14 นี่คือการเสียสละ บนเส้นทางฟุตบอลอาชีพเขามองว่าการที่นักเตะระดับโลกเข้ามาสู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเพิ่มความเข้มข้นให้กับนักเตะญี่ปุ่นและมันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะของญี่ปุ่นเองด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญเขาพร้อมที่จะเติบโตไปกับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นไม่ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันจะเกิดขึ้นแบบไหนก็ตามทีนะครับ จากวิสเซลโกเบฮิโรทากะ มิตะถูกย้ายทีมไปอีกหลายๆทีมนะครับกลับไปรับใช้ FC โตเกียวกลับไปเล่นให้กับโยโกฮาม่า FC ซึ่งการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานต่อเนื่องด้วยความสามารถของเขาเองนะครับ การออกไปค้าแข้งต่างแดนมันคือความฝันและความหวังของนักเตะอาชีพทุกคนนะครับที่เดินบนเส้นทางของฟุตบอลอาชีพนะครับฮิโรทากะ มิตะก็เช่นเดียวกันนะครับในปี 2025 เลือกที่จะเดินทางไปค้าแข้งยังประเทศโปรตุเกสกับสโมสรอย่างโอลิเวียเรนเซ่นะครับซึ่งเป็นสโมสรที่คิงคาซูคาซูโยชิมิอุระเนี่ยตำนานดาวยิงทีมชาติญี่ปุ่นเคยไปร่วมทีมก่อนหน้านี้นะครับการต่อสู้ในโปรตุเกสอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากสำหรับฮิโรทากะ มิตะนะครับ แต่ข่าวที่มันเงียบไปหลายๆคนก็คิดว่าฮิโรทากะ มิตะในวัยของเขาวัย 34 ปี ฝีเท้าของเขาความสามารถของเขาสภาพร่างกายของเขายังสามารถเล่นลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้นะครับ ข่าวที่ทำให้แฟนฟุตบอลไทยและแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นตกใจก็คือฮิโรทากะ มิตะเนี่ย ตัดสินใจโยกมาค้าแข้งยังเวทีไทยลีก 1 ของเมืองไทยนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากๆนะครับ เพราะนักเตะโปรไฟล์อย่างฮิโรทากะ มิตะเลือกที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC หลายๆคนอาจจะมองว่าด้วยมาตรฐานของทีมแล้วเนี่ยนครราชสีมาอาจจะเป็นรองทีมใหญ่ๆอย่างพวกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่า บีจีปทุมยูไนเต็ด หรือแม้กระทั่งแบงคอกยูไนเต็ดก็ตามทีนะครับแต่การเลือกเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเลือกเดินทางที่ทำให้หลายคนคาดหวังนะครับกับฟอร์มการเล่นของเขากับการปรับตัวเล่นกับฟุตบอลอาชีพของไทยนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นฮิโรทากะ มิตะเองก็พยายามปรับการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆในเรื่องของสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ยเขาแบกโปรไฟล์การเล่นลีกสูงสุดของญี่ปุ่น300 นัดมาด้วยนะครับกับการโลดแล่นให้กับนครราชสีมามาสด้า FC นะครับเส้นทางของเขาหลังจากนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเส้นทางในการเป็นกัปตันทีมให้กับสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC เนี่ยมันอาจจะแบกรับความกดดันทั้งเรื่องของโปรไฟล์ชื่อเสียงรวมไปถึงการรับบทบาทเป็นกัปตันทีมแต่สิ่งที่เห็นจากเกมแรกในการลงสนามพบกับชลบุรี FC แล้วเนี่ยฮิโรทากะ มิตะคือเพชรอีกหนึ่งเม็ดที่แจ้งเกิดในเวทีฟุตบอลลีกอาชีพของเมืองไทยนะครับนี่คือเรื่องราวของฮิโรทากะ มิตะนะครับกับดินแดนบอลไทยใน EP นี้นะครับอย่างไรแล้วฝากท่านผู้ชมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Think Curve และคิดไซโคกันด้วยครับ